อ่ะเรื่องแรกครับเรามาพูดคุยในเรื่องของการพัฒนาเกาะช้างเกาะช้างนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาครับอาจจะได้รับผลกระทบบ้างในเรื่องของเอ่อทางด้านภัยธรรมชาตินะครับหรือว่าเจ้าโควิดนะฮะแต่ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นการเปิดศักราชใหม่ด้านการท่องเที่ยวของเกาะช้างทีเดียว ทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ ชาวเกาะใช้คำว่าชาวเกาะช้างนะครับอยากได้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน นับย้อนหลังไปนะครับ นับย้อนหลังไปผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าปีที่ผ่านมามีการพูดคุยกันในเรื่องของการทำถนนรอบเกาะช้างในช่วงจากสลักเพชรมาที่บางเบ้านะครับซึ่ง ถ้าเกิดมีการ สร้างจริงขึ้นมา พื้นที่ตรงนี้ครับจะส่งเสริมการท่องเที่ยว ได้เป็นอย่างดีและเกาะช้างก็จะมีถนนรอบเกาะในการสัญจร ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคนที่อยู่บางเบ้าจะไปสลักเพชร ต้องอ้อมเกาะช้างนะครับ ต้องอ้อม ขับรถอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่สามารถไปได้นอกจากทางเรือเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็ สิ่งที่จุดประกาย จุดประกายให้ชาวเกาะช้างเห็นความฝันตรงนี้เป็นจริงขึ้นมาคือการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งท่านลงเกาะช้างนะครับมาติดตามในเรื่องของการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ซึ่งในการติดตามครั้งนั้นครับมีการเสนอโครงการระยะยาวด้วยกันเจ็ดโครงการใหญ่ๆนะครับมูลค่าก็ประมาณ สามพัน กว่าล้านนะครับในมุมมองต่างๆประเด็นหลักๆก็คือเนี่ยครับหนึ่งในนั้นคือถนนเกาะช้างแล้วก็ในเรื่องของน้ำนะครับที่จะหาแหล่งกักเก็บน้ำพัฒนาเพื่อที่จะให้มีน้ำใช้ในพื้นที่เกาะช้างได้อย่างยั่งยืนนะครับ ในขณะเดียวกันครับจากวันนั้นถึงวันนี้ครับปีหกหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่มานะครับจนถึงทุกวันนี้ ล่าสุดครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ท่านก็ได้ลงพื้นที่เกาะช้าง มาสำรวจพื้นที่ซึ่งจริงๆเนี่ยครับนับตั้งแต่ที่ท่านสั่งการมาครับถือว่าเป็นการ ลงพื้นที่ ผมว่าเกินสี่ครั้งที่มีการสำรวจในด้านของสิ่งแวดล้อมผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมคือถ้ามีการสร้าง พื้นที่ถนนรอบเกาะจริงๆขึ้นมาจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างก็มีการ สำรวจตรงนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีและในขณะเดียวกันครับเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดคนปัจจุบันลงพื้นที่มาท่านเห็นศักยภาพครับ ท่านก็ลงสำรวจด้วยตัวเองแล้วก็มองเห็นหลายจุดที่จะเป็นประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวให้กับชาวเกาะช้าง ซึ่งนอกจากจะเป็นประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวแล้วนะครับยังเป็นประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของชาวเกาะช้างที่ดีขึ้นอย่างที่ผมบอกคือเมื่อก่อนจากบางเบ้าไปสลักเพชรต้องอ้อมเกาะนะครับแต่ถ้ามีการสร้างขึ้นมาแน่นอนครับจะประหยัดเวลาในการเดินทางประชาชนสามารถไปมาหาสู่แล้วก็ประกอบธุรกิจได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการเดินทางท่านนับจริงๆตั้งแต่หน้าด่านเลยเรือเฟอร์รี่ไปจนถึง บางเบ้าตรงนั้นนะฮะใช้เวลานานนะ ขับรถทีเนี่ยบางที ร่วมๆเกือบชั่วโมงเหมือนกันถ้าคนขับรถไม่แข็งขึ้นข้ามเขาหลายลูกมากนะครับแต่ถ้ามีถนนเส้นนั้นเสร็จขึ้นมาครับเราสามารถที่จะลงเรือเฟอร์รี่เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เข้าทางสลักเพชรโผล่บางเบ้า ได้เลย แต่ว่าเป็นผลประโยชน์มหาศาลและเป็นสิ่งที่ชาวเกาะช้างต้องการมานานกว่า สิบห้า ปีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกถ้าใครไปสืบสาวราวเรื่องครับเป็นความต้องการของชาวเกาะช้างเนี่ยมายาวนานที่อยากจะได้ถนนเส้นนี้ ให้เกิดขึ้นจริงๆสักทีนะครับแล้วก็เกิดขึ้นได้ในรัฐบาลชุดนี้นะฮะที่มีการ ลงมารับทราบข้อมูลด้วยตัวนายกรัฐมนตรีเองแล้วก็มีการสั่งการไปแล้วก็นำนโยบายครับ ทำให้เกิดผลปฏิบัติที่ชัดเจน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ แล้วก็เป็นข่าวดีของนักท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวเราจะไปฟังคำยืนยันนะฮะจากท่านผู้การจังหวัดนะครับว่าล่าสุดที่ท่านได้ลงพื้นที่แล้วไปสำรวจ เป็นอย่างไร
ครับวันนี้ก็ได้ร่วมกับทางหัวหน้าอุทยานที่เกาะช้าง แล้วก็ทางแขวงชนบท รวมทั้ง ท่าน นายอำเภอนะครับตัวแทนรวมทั้งทีมวิจัย ได้เดินสำรวจเส้นทางที่เราจะตัดถนน ให้เป็นรอบเกาะช้างเพราะปัจจุบันเนี่ยถนนเกาะช้างจะเป็นรูปตัวเกือกม้า เราก็เลยมาดูเส้นทางที่ จะตัดเพื่อให้เป็นรอบวงกลม ก็มาถึงจุดนี้ก็เรียกว่า อ่าว บ้านข้อควายนะครับ ซึ่งเป็นปากทางที่ น้ำมันไหลออกมาสู่ทะเล เราก็เดินสำรวจลัด เลาะมาตามริม คลอง นะครับของอ่าวบ้านข้อควายนะครับจุดที่เราเห็นตรงนี้เรากำลังเซอร์เวย์ว่า จะมาทำเป็นจุดชมวิว นะครับ ว่าถนนพอรอบเกาะแล้วเนี่ยต้องมีจุดหนึ่งสำหรับในการชมวิว เราก็ถามกับประชาคมชาวบ้านท่านนายกจักริด นะครับทั้งพื้นที่นะครับก็ลงความเห็นว่าตรงนี้เหมาะ แล้วเป็นจุดที่สามารถมองเห็นเกาะช้างได้ทั้งสองฝั่งดังที่ท่านเห็นด้านหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ธรรมชาติก็ยังสวยงามน้ำทะเลยังสวย ถ้าหากเรา ดำเนินการสำรวจแล้วทีมวิจัยได้ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม อุทยานนะครับแล้วก็เขตพื้นที่ ได้ พิจารณาเห็นชอบหมดเนี่ยก็จะทำเป็นแผนงานโครงการขึ้นไปเพื่อขออนุมัติ งบประมาณซึ่งเราพยายามจะเร่งรัดให้ได้ในปีหกเจ็ด เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เราสำรวจไปทั้งหมดยี่สิบปีแล้ว จ้างสำรวจไป สี่ห้า ครั้งแล้วครั้งนี้เป็นเกือบครั้งที่ห้าแล้ว นั้นผมก็อยากจะให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ให้ได้ข้อยุติ ถ้าโครงการนี้สำเร็จ ก็หมายความว่านะครับเราจะได้มี แลนด์มาร์คจุดชมวิวแห่งใหม่ บนเกาะช้าง ที่เป็น unseen นะครับที่สามารถมองเห็น เกาะแก่งภูเขาแล้วก็ทะเล ในพื้นที่เกาะช้าง แล้วก็จะเป็นจุดที่สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวเกาะช้างจังหวัดตราดเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จังหวัดจะส่งเสริมให้มีการพัฒนา เส้นทางเพื่อการท่องเที่ยวครับ